สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ BB THEking กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เป็นเวลาตอนกี่โมงนะกี่โมงไม่รู้ ก็ตอนนี้นะครับคุณดับฟักบูมก็ได้ทำการลงคลิป Skibidi Toilet part ที่ เจ็ดสิบหก part สอง ลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะดูเดือดเลือดพล่านสักเพียงใดนะคนดูนะก็รับชมรับฟังกันได้เลยครับ โอ้ ทำไมหน้าน้อง ครับทีวีแมนเป็นอย่างนั้นนะ ทำไมเพลงมันดูเศร้าจังวะ อ๋อฐานโดนบุกรุกเหรอ เฮ้ย <laughs> แขนหายสองข้าง เอ้า พี่เลเซอร์คาเมล่าไปแล้วครับ สไปเดอร์ ไปด้วย สไปเดอร์ไปด้วย หืม อุ้ยเอ้า มาได้ไง เดี๋ยวสีเขียวๆใครอ่ะ ใครอ่ะ อุ้ย โอ้ Skibidi เอ้า โอ้โห อุ้ยอ้าวเรียบร้อยเลย โอ้โหยังไม่พออีกเหรอ อือหือ ยอมเลย เอ้า ฮะ อุ้ย ไม่นะ เฮ้ย คุณน่ากลัวชิบหาย อืม เฮ้ย แขน เอาสองข้างเลย เฮ้ย โอ้ ไม่จริงใช่ไหมอ่ะ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย มันกระพริบตาให้เราด้วย โอ้โห เรียบร้อยครับ Critical Damage Large Camera ตัวนี้ตายแน่นอน ถ้า Camera offline คือตายครับ โห อะไรวะเนี่ย โห เราก็ดูจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คือ โอ้โห พูดไม่ออกเลยครับ พูดจริงๆ คือไม่พูดไม่ออกจริงๆกับ คุณธรรมฟักบูมาไม้เนี่ยครับ อ่ะ โอเค กลับมาสู่บรรยากาศเดิมๆก่อนนะคุณดูนะ ก็เปิดคลิปมานะครับ พวกเหล่า ที วี แมนนะครับ ก็ได้ทำการมาเก็บพวกซากศพของพวก Astro Toilet น่าจะเก็บไปวิจัยเนาะ แล้วก็ได้เจอทางน้อง ที วี แมนด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมน้องทำหน้าตาเศร้าๆอย่างนั้นเหมือนกันนะครับผม พอฉากที่พี่รัก Cameraman เดินเข้าไปนะครับ ที วี แมนคนนี้ครับเขาก็ได้บอกว่าออกให้ห่างจากพวกวัตถุที่มันล้ำค่าพวกนี้นะ อะไรประมาณนั้นนะครับผมตัวอย่างพวกนี้มันสำคัญมากอะไรประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็ต่างล้วนเศร้ากันทั้งนั้นเลย ไม่รู้ว่าทำไมซาวเศร้ามากเลยนะครับผมพี่เลเซอร์คาพี่รัก Laser Cameraman นะครับก็ได้ทำการให้พี่รัก Cameraman ตัวนี้ดูนะครับว่าเออเรากำลังอพยพกันอยู่นะครับหลังจากนั้นมาก็มี Skibidi Toilet ตัวหนึ่งนะครับให้ทาง Large Cameraman ตัวนี้ขึ้นไปขี่นะครับผมขึ้นไปนั่ง Strider ก็ยังอยู่นะ อี พี นี้แต่อยู่แป๊บเดียวเองแล้วก็อยู่ดีครับก็โดนโจมตีโดยแสงอะไรบางอย่างครับผมใช่ครับก็น่าจะเป็นพวกของ Astro Toilet มานั่นเองนะครับสอง Strider นะครับ Strider กับพี่รัก Laser Camera ก็ไปยื้อเวลาให้ทางเราหนีไปนะครับผมคือโอ้โห เป็นห่วง <laughs> แอบเป็นห่วงเบาๆอยู่นะเอาจริงๆแอบเป็นห่วงเลยแต่แล้วครับพอขึ้นสะพานมาเนี่ยครับก็ได้มี Cameraman คนหนึ่งลอยมานะครับแต่ครับมีแสงปริศนาครับผมสีเขียวๆครับไม่รู้ว่าคืออะไรตอนนี้เผ่าพันธุ์ใหม่โผล่มาแล้วนะครับผมก็คือน่าจะเป็น Chairman หรือเปล่าเพราะว่าที่เรา slow กันนะครับมันจะเป็นแบบช้าๆเนี่ยเราจะเห็นเป็นตัวเก้าอี้ที่บินเป็นแสงสีเขียวๆนะครับมาช่วยเหล่า Cameraman กับ Skibidi บน บนบนบนสะพานนะครับผมเห็นเป็นเก้าอี้เลยชัดชัดเจนเลยครับผม เราอาจจะเดากันผิดก็ได้ว่ามันจะเป็น Computer Man แต่คิดว่าอาจจะเป็น Chairman ก็ได้ครับ อันนี้ก็เป็นความกาวของผมนะครับต้องซื้อกันหนักๆหน่อย <laughs> นะครับผมแล้วก็น้อง ที วี Woman นะครับที่เศร้าครับก็เขาคงคงกังวลเรื่องส่วนของอ่าการอพยพของเหล่า Cameraman แล้วก็รู้สึกผิดที่ว่าไม่ได้ดูแลพวกพวกพ้องต่างๆทุกคนอะไรประมาณนี้ครับผมน้องเขาก็เป็นกังวลเนาะโดน ที วี Man ด่าเลยถ้าถ้ามองดีๆแล้วอาจจะมองเป็น glitch ครับแต่เป็นไปไม่ได้เลยที่ glitch จะเป็นแสงเขียวอย่างนี้เพราะว่าตอนแรก Skibidi Glitch เนี่ยมันเป็น สีฟ้าๆนะครับผมโอกาสได้ยากเลยโอเคต่อนะครับหลังจากที่ ลงสะพานมาเนี่ยเราก็ได้โดนโจมตีโดย Astro Toilet ตัวหนึ่งนะครับผมน้อง Skibidi ของเราก็เรียบร้อยนะครับกระเด็นไปเราก็ต้องวิ่งต่อนะครับแล้วก็โดนยิงซ้ำน้องก็ตายเลยน่าสงสารมากเลยครับ อี พี นี้คือแบบโอ้โห ดิ่งสุดๆนะครับของคุณบูมเนี่ยคือแบบทำดิ่งมากนะครับผมถ้าต่อมานะครับที่เราลืมตาตื่นขึ้นมาเนี่ยเราก็ได้เห็นเหล่า Cameraman นะครับสองคนสามคนที่ยืนอยู่ใต้ตึกนะครับผมแล้วก็ Cameraman อีกคนหนึ่งกับ Skibidi Toilet นะครับผมคนหนึ่งแล้วก็ทำการวิ่งหนีนะครับเพราะว่าเราเจอ Astro Toilet นะประมาณสี่ตัวห้าตัวเลย คือมันหมดหนทางที่จะรอดแล้วครับทุกคนก็ที่เราวิ่งมาด้วยกันเนี่ยก็แบบเออยอมจำนนแล้ว เอาเลยเว้ย ยอมครับ ก็เข้าใจเขานะแต่แล้วครับความสิ้นหวังยังไม่จบแค่นั้นกลับมีตัวตัวหนึ่งครับผมโผล่ออกมาไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่เป็นตัวผู้หญิงครับเป็น Astro ตัวผู้หญิงก็เขาก็ได้ทำการฆ่าทุกคนนะครับหลังจากที่เขาดึงพี่รัก Cameraman มาแล้วเขาก็ได้ทำการเด็ดแขนเด็ดขาออกนะครับผมที่เห็นน้ำพุ่งๆออกมาเนี่ยครับไม่ใช่อะไรมันคือเอ่อน่าจะเป็นเครื่องยนต์ของทาง Cameraman เขานะครับคุณดูนะแต่แล้วครับผมไม่เคยสงสาร Skibidi Toilet คือ อี พี นี้ผมรู้สึกว่าสงผมสงสาร Skibidi มากเลยคือแบบมันพยายามมากอะแล้วคือน้องแบบบินมาทางขวาติดโล่ครับแล้วก็โดนฆ่าไปหูหัวเละเลยครับผมทำอะไรต่อไม่ได้เลยหลังจากนั้นมาก็มี Astro Toilet ยู เอฟ โอ เนี่ยมาตรงนี้นะครับผมมาเหมือนว่าพูดอะไรให้กับผู้หญิงคนนี้ฟังนะครับพูดอะไรกันสักอย่างเลยเนี่ยนะครับผู้หญิงก็ตอบรับเนาะแล้วผู้หญิงก็หันหน้ามาหาเราพร้อมกับพริบตาให้เราทีหนึ่งนะครับผมพร้อมกับพุ่งตัวหนีออกไปครับแล้วเราก็จะได้เห็นฉากที่ว่าเมืองนี้ครับถูกทำลายล้างไปหมดแล้วนะครับผมเราก็ได้มารู้ว่าเอ่อที่ในแท็บเล็ตเนี่ยครับแท็บเล็ตของที่พี่รักเลเซอร์ Cameraman เนี่ย ให้เราดูเมื่อกี้มันคือฉากที่ว่าทุกคนกำลังหลบหนีออกจากเมืองขอให้ขอให้เราหนีออกจากเมืองไปด้วยเช่นกันนะครับผมโดยมีพี่สไตเดอร์กับพี่รักเลเซอร์คาเมล่าเนี่ยถ่วงไว้ให้อยู่ โอ้ผมบอกเลยว่าเป็น อี พี ที่ผมรู้สึกผมผม down มากเลยนะครับผมพูดจริงๆคือโอ้โหมันเพูดยังไงดี <laughs> โอเคครับ คนดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับผม ส่วนใครที่ชอบนะ ก็อย่าลืมนะครับผมติดตามกันด้วยนะครับ กับเนื้อหา Skibidi Toilet ต่างๆ นานานะครับผม ก็ผมก็พยายามมา reaction ให้ทุกคนดูให้เร็วที่สุดนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันจ้า